เดิมพันครั้งนี้ผิดพลาดไม่ได้ เกมที่มีมูลค่ามากกว่า สามแสน บาท และนี่คือเกมเกมนี้ รอบชิงเกมที่สอง ระหว่างทีมไทยปะทะทีมกัมพูชา ในเกมแรกครับ แม้ว่าทางทีมไทยนั้นจะสามารถเฉือนเอาชนะเวลาทีมกัมพูชาไปได้ แต่ทว่ารูปเกมสูสีดุเดือดตลอดทั้งเกม มีทั้งรุกมีทั้งรับให้ตื่นเต้นครับ มาในเกมนี้ครับ ทีมกัมพูชาฝ่ายสีขาว เลือกเปิดหมากม้าโยงขวา แต่ทางด้านของทีมไทยนั้น อาจารย์บุญสืบแซ่เฮงเนี่ยยังคงเปิดหมากม้าเทียมโบราณ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นท่าไม้ตายของอาจารย์บุญสืบเลยก็ว่าได้ครับ ในเกมนี้ครับ ทีมกัมพูชาไม่เล่นเน้นตั้งรับเหมือนในเกมที่แล้วล่ะครับ อันเนื่องมาจากว่าต้องเก็บชัยชนะในเกมนี้เท่านั้นครับ ส่งผลทำให้ในนาทีที่สามครับ ทีมกัมพูชาเลือกเปิดสามเบี้ยยึดพื้นที่โจมตีทีมไทยครับ เนื่องมาจากว่ามองแล้วครับว่าทีมไทยเนี่ยไม่เดินเบี้ยมาสกัดฝ่ายกัมพูชาเอาไว้ ฝ่ายอาจารย์บุญสืบเองครับ แก้เชิงด้วยการยอมให้ทีมกัมพูชาเนี่ยทิมเบี้ยสูงเข้ามาครับ ด้วยการเดินเบี้ยริมกระดานครับ แต่เหตุผลนะครับที่อาจารย์บุญสืบอยากเดินในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าต้องการให้ฝ่ายทีมกัมพูชานั้นหลบเรือครับ ทางด้านทีมไทยเนี่ยจะได้ทางเรือเพื่อโจมตีริมกระดานครับ บวกกับตำแหน่งขุนที่ปลอดภัยในอนาคต ยืนใต้เบี้ยสูงของทีมกัมพูชานั่นเอง สถานการณ์ยังคงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ เมื่อทางด้านของอาจารย์บุญสืบนั้น บุกต่อเนื่องไล่กินเบี้ยเพื่อให้ม้าโยงขวาของทีมกัมพูชาเนี่ยเดินยากขึ้นเรื่อยๆครับ หากทีมกัมพูชาเนี่ยใช้เบี้ยกินจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแท่นหมากครับ ทำให้ทีมไทยเนี่ยสามารถเอาเม็ดหรือเอาโคนเนี่ยไปยืนตำแหน่งนี้เพื่อทำเกมรบต่อเนื่องครับ และทีมกัมพูชาเนี่ยไม่สามารถนำหมากมาไล่ไปได้ครับกล่าวก็คือเบี้ยตำแหน่งนี้ของทีมกัมพูชาเนี่ยจะเป็นภาระบังหมากตัวเองทำให้เกิดแท่นหมากในที่สุดละครับพี่น้อง แต่ทว่าในเกมจริงฝ่ายของทีมกัมพูชากลับเลือกใช้ม้ากินเบี้ยแทนที่จะเอาเบี้ยกินครับทำให้มีโอกาสสูงที่ทีมไทยนั้นจะสามารถเอาเบี้ยกินฟรีฝั่งของทีมกัมพูชาได้ แต่ทำไมนักกีฬาที่เป็นถึงตัวแทนทีมชาติถึงเดินแบบนี้เขาเดินผิดพลาดเขาถอดใจยอมแพ้ หรือว่าเขามีแผนอื่นกันแน่ ใช่แล้วครับ นักกีฬาของทีมกัมพูชานั้นมีแผนอยู่ครับ ในนาทีที่ห้าครับ ในขณะที่คิดอยู่สักพักครับ อาจารย์บุญสืบนะครับ ยอมเดินตามเกมของฝั่งทีมกัมพูชา ใช้เบี้ยกินฟรีฝ่ายกัมพูชาครับ คุณสมกกดาครับ ไม่รอช้ารีบแลกหมากทันทีครับ แต่สิ่งที่รออาจารย์บุญสืบก็คือสิ่งสิ่งนี้ครับ เม็ดกระซวกไส้จากทีมกัมพูชา เหตุผลที่แชมป์เมืองพระตะบองเดินสิ่งนี้ครับ คงจะหนีไม่พ้นเป็นการเปิดหน้าขุนของทีมไทย เพื่อให้ฝั่งของทีมกัมพูชานั้นเข้าโจมตีปิดเกมอย่างง่ายดายครับ การเดินในลักษณะนี้ครับเป็นการเดิมพันที่สูงมากครับ เนื่องจากค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะครับ ไหนจะเป็นการเสียเบี้ยฟรี ไหนจะเป็นการจ่ายเม็ดเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวครับ หากว่าอาจารย์บุญสืบรอดพ้นจากสถานการณ์นี้ไปได้ ทีมไทยครับจะเป็นต่อตัวหมากทันที อาจารย์บุญสืบรู้ว่าขุนเนี่ยก็อาจจะเหมือนรักแท้ครับ เพราะน่าจะดูแลไม่ได้แล้วครับ จังหวะนี้ครับ จึงทำการมุดขุนหลบทันทีครับ จากนั้นเนี่ยใช้โคนมาตั้งรับม้าของทีมกัมพูชาเอาไว้ เหนียวเอาไว้ก่อนครับ แม้ว่าจะโดนบุกย้ำอย่างต่อเนื่องครับ แต่อาจารย์บุญสืบเนี่ยก็รับอยู่ครับ รีบมุดขุนหลบไปยังที่ปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง แบบดุดันไม่เกรงใจใครครับ จนทีมกัมพูชาเนี่ยเลื้อยโคนของเขาเนี่ยบุกมาจนถึงหน้าบ้านแล้วครับตอนนี้ แต่ทางด้านของอาจารย์บุญสืบครับ ก็ยังอุตส่าห์เหนียวได้อีกครับ ใช้เรือเนี่ยมาผูกเม็ดหยุดยั้งการโจมตีของฝ่ายทีมกัมพูชาได้ครับ เนี่ยแหละครับ สุดยอดเซียนหมากรุกของเมืองไทยที่ได้ชื่อว่าเกราะหนาที่สุดในประเทศครับ สถานการณ์เนี่ยดูเหมือนจะสูสีกันนะครับ จนกระทั่งในนาทีที่ สิบแปด ครับ เกิดการแลกหมากครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยค่อยๆได้เปรียบอย่างชัดเจนครับ จากการแลกโคนตำแหน่งนี้ครับ ม้าของทีมกัมพูชาเนี่ยก็ยืนในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ทว่าอาจารย์บุญสืบนั้นไม่ปล่อยให้จังหวะนี้หลุดลอยไปครับ ไม่รอช้าคว้าเรือไปกดดันม้าของทีมกัมพูชาต่อทันทีครับ หากฝ่ายทีมกัมพูชาเนี่ยตัดสินใจที่จะหลบม้านะครับ จะโดนทีมชาติไทยเนี่ยเอาม้าหนึ่งตัวแลกกับโคนแลกกับเบี้ยครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นต่อขึ้นมาอีกหนึ่งระดับครับ แม้ว่าทีมกัมพูชาเนี่ยจะสามารถลอดพ้นจากสถานการณ์นี้ไปได้ ก็ดูเหมือนว่าจะรับอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่าทว่าทีมไทยเนี่ยก็สรรหาตาเดินบุก โดยการใช้เรือลงมาจับเบี้ยต่อครับ พร้อมที่จะกินเบี้ยฟรีเข้าไปอีกครับ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายกินแลกกันไปครับ ทางด้านของทีมกัมพูชาเนี่ยตัดสินใจหลบมาเพื่อจะนำเรือของตนเนี่ยเข้าโจมตีต่อเนื่องครับ แต่ทว่าอาจารย์บุญสืบเองนะครับก็เดินแบบชนิดว่า play safe เลยครับ ถอยเม็ดลงมาครับทำให้ความได้เปรียบที่สั่งสมมาตลอดทั้งเกมเนี่ยลดลงครับ เป็นตาเดินที่เน้นทรงเสมอครับ เหตุผลที่อาจารย์บุญสืบเลือกเดินในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเสมอเกมนี้ทีมไทยก็ชนะอยู่ดีครับ เนื่องจากว่าสามารถเอาชนะในเกมแรกไปแล้วได้นั่นเอง และสุดท้ายเมื่อมองไม่เห็นความเป็นไปได้ของชัยชนะ ทางฝั่งของทีมกัมพูชาก็ต้องยอมรับความจริงครับว่าเจาะเกราะทีมไทยไม่เข้าจริงๆครับเกมนี้ ขอเสมอทีมไทยในนาทีที่ สามสิบ ปิดสกอร์ให้ทีมไทยได้เหรียญทองประเภทชายเดี่ยว โดยอาจารย์บุญสืบแซ่เฮงในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็ถือว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานในชีวิตของอาจารย์บุญสืบเลยก็ว่าได้ครับให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body, boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed. Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body.